สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่เล็กจะพาทุกคนมาเที่ยวดอนหอยหลอดกันนะครับก่อนอื่นเลยเราก็มาไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรกันก่อนวันนี้พวกเราออกเดินทางเป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งครับผมจากนนทบุรีเราจะใช้เวลาเดินทางมาสมุทรสงครามใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีครับตอนนี้เราก็มาถึงศาลเสด็จเตี่ยที่ดอนหอยหลอดแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะขึ้นไปสักการะองค์ท่านด้านบนครับน้องกัปตันน้องนับตังพี่เล็กจะพาไปไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์บ่อยๆนะครับก็จะทราบมารยาทดีมาถึงก็ถอดรองเท้ากันเลยพอเราเข้ามาด้านในจะเห็นประชาชนเข้ามาสักการะองค์ท่านเยอะมากริมผนังด้านซ้ายมือจะมีข้อมูลบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของศาลแห่งนี้ครบถ้วนทีเดียวครับธูปเทียนเราสามารถหยอดตู้ได้ตามกำลังศรัทธาเลยครับส่วนดอกกุหลาบจะมีบริการจำหน่ายดอกละสิบบาทคุณอากับน้องนับตังดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาส่วนคุณแม่ต้องรอดูน้องกัปตันซนมากๆครับหลังจากเราทำความเคารพองค์ท่านแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็มาจุดธูปจุดเทียนเพื่อทำการขอพรครับศาลเสด็จเตี่ยแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่หมู่สี่บ้านชูฉีตำบลบางจะเกรงก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับที่มีการสร้างศาลเสด็จเตี่ยไว้เพื่อสักการะบูชา location จะอยู่ริมทะเลติดกับดอนหอยหลอดเลยครับโดยสถานที่นี้ได้ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าแทนศาลเดิมเกิดขึ้นได้ด้วยแรงศรัทธาของคนในพื้นที่และคนในจังหวัดเพื่อแสดงถึงความเคารพรักและสักการะบูชาอันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจในการประกอบอาชีพประมงตามแนวชายฝั่งทะเลภายในศาลก็จะมีรูปปั้นขององค์เสด็จเตี่ยประดิษฐานอยู่ภายในและในบริเวณรอบๆนั้นยังมีบันทึกของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่นำมาแสดงบนแผ่นหินอีกด้วยตอนนี้เราก็สักการะบูชาองค์ท่านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะไปเดินชมตลาดกันครับตลาดแห่งนี้อยู่ติดกับศาลเลยลงบันไดมาก็เจอมีของขายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นของกินของฝากอาหารทะเลและสิ่งของต่างๆละลานตาไปหมดเลยครับมาดูร้านนี้น่ารักมากๆครับเป็นน้ำตาลไอซิ่งปั้นเป็นรูปตุ๊กตาน้องนับตังได้รูปหมีส่วนกัปตันได้เป็นลูกเจี๊ยบในขณะนั้นเราก็เดินดูของต่างๆนะครับทุกร้านจะต้องมีหอยหลอดแบบนี้ขายครับผมและเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่อุดหนุนมาดอนหอยหลอดทั้งทีจัดไปแวะไปเห็นเอมมี่ซื้อกังหันลมให้น้องกัปตันเล่นกับลมทะเลอาหารทะเลทุกอย่างสดใหม่มีทั้งเกรดพรีเมียมและเกรดทั่วไปจริงๆแล้วพี่เล็กไม่เคยทราบเลยนะครับที่ดอนหอยหลอดจะมีการเช่าเสื่อผืนละยี่สิบบาทเพื่อนั่งชมวิวริมทะเลและเราสามารถซื้ออาหารเหล่านี้ไปนั่งทานได้เลยครับพี่เล็กเช่าเสื่อมาสี่สิบบาทคุ้มจริงๆครับชอบ location ไหนจัดไปได้เลยพื้นที่กว้างมากส่วนน้องกัปตันน้องนับตังก็ได้นั่งเก้าอี้แคมป์ที่นำมาจากหลังรถครับนี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับจะมีนักท่องเที่ยวมานั่งรอชมพระอาทิตย์ตกรับประทานอาหารพบปะสังสรรค์กันเป็นเรื่องปกติในส่วนของอาหารที่พี่เล็กจัดสรรมาในวันนี้ก็จะมีตำถาดจานนี้ตามด้วยปูนึ่งและหอยเชลล์ทรงเครื่องและที่ขาดไม่ได้เลยมาริมทะเลต้องทานกุ้งครับต้องมีและอาหารอื่นๆอีกมากมายล้วนแล้วแต่พรีเมียมและอลังการงานสร้าง มากๆครับ
และที่ Amazing ไปกว่านั้นนะครับก็คือการให้อาหารนกครับเป็นกิจกรรมเล็กๆของที่นี่ครับเด็กๆถูกใจสิ่งนี้มากๆเลยโดยเฉพาะน้องกัปตันตื่นเต้นสุดๆครับในระหว่างนี้เราก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศโดยรอบและรอชมพระอาทิตย์ตกน้ำพร้อมกับทานอาหารต้องบอกเลยว่ารสชาติถูกปากมากมายก่อนที่จะมานั่งทานอาหารชมวิวที่นี่นะครับพี่เล็กไม่เคยทราบเลยครับว่ามี location นี้เพราะก่อนที่จะมาเรากะว่าเราจะทานในร้านอาหารจัดงบมาไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทพอทราบว่ามีจุดตากอากาศแบบนี้ด้วยการเช่าเสื่อ ยี่สิบ บาทก็ประหยัดไปได้เยอะเลยครับค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารวันนี้นะครับรวมทั้งหมดไม่เกินแปดร้อยบาทครับผมแถมได้บรรยากาศ feel good มากๆโดยเฉพาะตำถาดรสชาติดีมากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไม่เป็นเป็น accessory ของมัน แต่งตัว
บาทมัดจำถาดยี่สิบ บาทเท่านั้นครับในส่วนของถาดเราจะคืนก็ได้หรือไม่คืนก็ได้ครับแต่ถ้าหากเรานำไปคืนเราก็จะได้ตังค์คืนยี่สิบ บาทครับส่วนใครที่ชอบถ่ายรูปและชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่เล็กแนะนำครับรับรองมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนอกจากบรรยากาศและรสชาติอาหารที่ถูกปากแล้วเรายังสบายกระเป๋าอีกด้วยครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เล็กขอลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณ